เผยภาพทางการ OnePlus 13 มาพร้อม 3 สีหลัก เตรียมเปิดตัวที่จีน 31 ตุลาคมนี้ ทาง OnePlus ได้ประกาศวันเปิดตัวพร้อมกับดีไซน์ทางการของ OnePlus 13 ออกมาแล้วครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ โดยจะเป็นรุ่นที่มาสานต่อจาก OnePlus 12 ที่เปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วครับสำหรับ OnePlus 13 คาดว่าจะเป็นการใช้ชิปประมวลผลเรือธงอย่าง Snapdragon 8 Elite หรือเป็นรุ่นแรกที่ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ของ Qualcomm ที่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วด้วยครับ นอกจากการประกาศวันเปิดตัวแล้ว ก็มีการเผยโฉมดีไซน์ทางการออกมาด้วยการ์ดที่เป็นพื้นผิวกระจกที่มีความนุ่มกว่าปกติ รวมถึงสีน้ำเงิน Blue Moment ที่ได้ความนุ่มในการสัมผัส และสี Obsidian Secret ที่เคลือบกระจกลายไม้ Ebony ที่ให้รูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์และสง่างาม ที่ชวนให้นึกถึงไม้จากธรรมชาติด้วยครับด้าน
และได้หน้าจอโค้งทั้งสี่
พร้อมโมดูลกล้องหลังทรงกลมที่อยู่ทางฝั่งซ้าย พร้อมด้วยโมดูลกล้องหลังทรงกลมที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของฝาหลัง ให้กล้องหลัง 3 ตัว คู่กับไฟ LED ทางนี้ทางฝั่งขวาตัวเครื่องจะมีสัญลักษณ์ H ที่เป็นการร่วมกันพัฒนากล้องหลังกับ Hasselblad เหมือนเดิมครับ ส่วนสเปคหลักๆของรุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ BOE X2 ขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 2K 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite ให้แรมแบบ LPDDR5X สูงสุด 24 GB รอมเป็นแบบ UFS 4.0 สูงสุด 1 TB ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วผ่านสาย 100 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย ColorOS 15 ให้กล้องหลัง 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ LYT 808 และกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลครับ